สวัสดีค่ะ กวาดบ้าน หัวฟูแต่เช้าเลย ตื่นแต่ตี 5 พุ้นเด้ ตื่นแต่ตี 5 พุ้น ตื่นมากะเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวให้สู่พ่อกินแล้วกะใส่บาตร แต่ว่าใส่บาตรหาบ่มีวิดีโอให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็กำลังกวาดเฮือน บ่มีเครื่องดูดฝุ่น บ่มีเงินซื้อ ข้อยเฮ็ดเป็นเด้ ถ้าแม่นข้อยได้อยู่เฮือนนะ ข้อยสิถูจนเฮือนเหลื่อมพู้น หน้าสดค่ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ อย่าตื่นข่อยเด้อ อย่าย้านข่อยเด้อ หน้าสด <laughs> ก็อย่าดอก ความจริงก็คือความจริงเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่งาม เฮาขี้ร้าย เฮาก็ต้องยอมรับ บ่ซ่างดอก สวยภายนอก บางคนบ่สวยภายใน อันนี้ภายนอกไม่สวย ภายในก็ไม่สวย <laughs> ทักทายเด้อค่ะเด้อ ทักทายอัน FC ช่องอรธิดา พาเพลิน สู่คู่สู่คนค่ะ มื้อนี้สิพามาทำความสะอาดเฮือนซะดอกว่า หลังจากนี้นะคะ ก็สิไปทำความสะอาดเฮือนอันเจ้านาย อาสาเฮ็ดเองละ ขอค่าแรงเพิ่น 300 บอกเจ้านายเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดเฮือนให้เด้อ เจ้านายว่าโอเค มาโลด มาโลดเหรอ <laughs> หยุดแต่ไม่ได้หยุดนะคะ หยุดเฮ็ดหยัง นอนอยู่ซื่อๆ มันสิได้บ่เงินเนาะ เฮ็ดได้ อยากได้เงินเพิ่น ก็ต้องทำงานแลกเด้ซะ <laughs> คันผู้ใดเบิ่งอันฮอดท้ายคลิปเด้อค่ะเด้อ ขออวยพรให้สู่ผู้สู่คน มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง มีแรงกายแรงใจในการประกอบสัมมาอาชีพ มีเงินมีทองในการเลี้ยงดูพ่อแม่ มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม ได้เดินตามรอยทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนา สู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้บ่มีสาระหยังหลายดอกค่ะ ให้เบิ่งซื่อๆ ว่าเป็นคน เป็นแม่บ้านแม่เรือนซั้นดอกว่า <laughs> เอา โอ๊ย โอ๊ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อ มื้อนี้สิพาไปไสค่ะ ติดตามเบิ่งเด้อค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ